คนนี้เนี่ยนะคุณนายไม่ต้องไปใส่ใจ นะ ไม่ต้องไปใส่ใจมันแค่ ละคายเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องใหญ่มันอยู่ที่สสลา ดังนั้นเนี่ย ไปจัดการที่สสลาเสียทุกอย่างจบหมดไอ้พวกนั่นไอ้พวกไอ้แมลงหวีแมลงวันอย่าไปใส่ใจ เพราะว่า มันไม่มีใครไปทำอะไรตรงนั้นได้ เพราะว่าที่เป็นคนที่จะเป็นข่าวคือสสลาผมบอกว่ามาคุยกับผมนี่สสลาเนี่ยผมมีคนเดียวที่เอาอยู่คือผม
อืม
นะผ่านมาผมนี่เดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้
อืม
สสลาเนี่ยมีคนเดียวแหละที่เอาอยู่คือผมมันจบเนี่ยมันก็จบไปแล้วแต่นี้มาเพราะว่าไม่จบไงพอไม่จบเนี่ยพวกนี้มันก็หาเรื่องต่อไปมันก็เล่าคนนู้นฟังเล่าคนที่ฟังจริงๆเนี่ยผมเคลียร์จบหมดทุกเรื่องแล้วแต่ทีเนี้ยทาง ไม่จัดการให้เรียบร้อยตามคำมั่นสัญญาที่ตกลงกันไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ย ผมก็พยายามบังให้ทุกฝ่ายทั้งผมก็เล่าให้ ผมเล่าให้อธิบดีฟังแล้วแหละว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ย คุยไม่ต้องคุยมาก คุยกับผมเนี่ยทีเดียวมันก็จบหมดแหละแต่ทีนี้ไปเที่ยวสื่อไปเที่ยวถามคนนู้นไปถามคนนี้ซึ่งพวกนี้เนี่ยมันเป็นขยะเท่านั้นเอง ตัวใหญ่คือสสลาที่คุณไปพบนั่นแหละ
อืม
และก็ทีมหลังบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยปิดที่โพปิดที่สสลาคนเดียวส่วนสสลาจะไปไหนมาไหนเราอย่าไม่ต้องไปธุระ ไม่ต้องไปธุระเขามีทีมที่ไหนกี่ทีมเรื่องของเขาเราไปตามข้อตกลงว่าเราจบกันแค่นั้นตามตัวเลขนั้น
ถ้าอย่างนั้นอ๋อพี่กี่ทีมก็เรื่องของเขาถ้าแสดงว่าโอ้เขาก็คงมีทีมอีกทีมหนึ่งที่มาคอย
คืออย่างนี้คุณอย่าไปสืบคุณอย่า ไปรู้เขา
พี่เอาตรงๆนะคะ
คือ จบที่สสลาคือจบหมดผมเคลียร์ไว้หมดแล้วเพราะฉะนั้นเอาวัสดุธรรมชาติไปวางที่สสลาถ้าไม่จบตรงนี้เนี่ยผมจะบอกให้นะมันจะไปใหญ่เลยเกี่ยวไม่เกี่ยวผมไม่รู้อ่ะผมไม่รู้เรื่องนี้ว่าเกี่ยวไม่เกี่ยวแต่ผมจะเล่าให้ฟังว่าพวกนี้มันเตรียมจะไปตรงนั้นด้วยแล้วมันจะแวะไปหาในเรื่องตีนกงตีนไก่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะฟุ้งไปเรื่อยไงผมถึงบอกรีบปิดเถอะ
กินกิน
แล้วเนี่ยผมจะบอกอะไรให้นะ ไอ้อธิบดีกรมฝนหลวงอ่ะโดนแน่อาทิตย์สัปดาห์หน้าอะไรก็รอดในชั้นกรรมาธิการแล้วหนักเลยแหละโดนหนักเลย
เหรอคะ
ใช่เพราะกรรมาธิการชุดนี้ประธานคือคณะก้าวไกลพวกก้าวไกลมันไม่ยอมมันรอดหนักเลยฝนหลวงเนี่ยผมจะบอกให้เลย
อืม หนูก็อายคนเนาะหนูกลัวมันได้ลงข่าวกลัวอะไรหนูก็อายคน
คือนั่นแหละ คืออย่างนี้คุยกับผมจบหมด ผมนี่จบให้หลายคนแล้ว หลายเรื่องเลยคุยกับผมเนี่ยผมจบให้หมดเลย นะคือไม่ต้องไปคุยกับใครแต่คุยกับผมเนี่ยผมจบให้ก็คือถ้าผมบอกว่าจบคือจบถ้าไม่จบก็ผมไม่จบ
เนี่ยเชื่อใจได้แค่ไหนก็ไม่รู้ดิ
เขาเป็นผัวเมียกันใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อเขาเอาแบบว่า มันเหมือนพูดแล้วมันไม่ค่อยจะจบอะค่ะพี่
ข้อตกลงคือ1.5 ล้านถ้าเบิกไปแล้ว6มันก็เหลือ1,400,000 1,440,000ก็แค่นั้นน่ะ ส่วนที่เหลือ เขาจะไปคุยอะไรก็มันเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยว
อืม
บอกสีไม่รับรู้ไม่รับทราบ
หนูก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเอกสารอะมันจะไปที่อื่นเขาเอาจะไปร้องที่อื่นประมาณอย่างเงี้ยค่ะพี่
ไม่มีหรอก ถ้าจบตรงนี้มันก็จบตรงนี้จะไปที่อื่นได้ไง
อืมแล้วก็
มันจะไปฝืนมันจะไปฝืนข้อตกลงที่ผมกำหนดไว้ได้ไงไม่มีหรอกก็มันก็แกล้ง
เขาบอกว่าเขาอ้างไปถึงแบบมันจะต้องเอาไปจ่ายหลายส่วนคณะกรรมาธิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เพราะเรื่องนี้ยังไม่ได้ไปถึงไหนอะไรอย่างไรมันจบแค่นี้คุยกันจบก็คือจบ
อืม